สวัสดีครับ ยามเย็นๆเราก็ เหมือนเช่นเคยฮะมา เดินออกกำลังกายในสวนของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะวันนี้สวนป่านี่ฮะ เราเห็นกิ่งไหมฮะเนี่ยนี่คือกิ่งของตะเคียนฮะเวลาที่มัน ลิดกิ่งของมันเองก็คือมันหักกิ่งของมันเอง มันก็จะแก่ แล้วมันก็จะร่วงหักไปเรื่อยๆเรื่อยๆต้นก็จะชะลูดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ธรรมชาติของมันจัดการตัวเองฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดูกองไม้นี่เกิดจากกิ่งที่มันหักเองนะฮะเนี่ยฮะ เพียบเลยนี่คือเป็นการหักไปธรรมชาติ อ้าวมีอะไรครับเฮียป๋อง อะไร มีอะไร แหมคุณเนี่ย มีอะไรคุณตื่นเต้นอะไรจะไปตีอะไร งูเหรอ
ฮะ
งูเหรอ
ตี ใบไม้ให้มันกระจายเชื้อเห็ดจะได้กระจาย
โอ้โห คุณนี่ มันกระจายของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วคุณนี่
ฮะ
มัน เชื้อมันกระจายอยู่แล้วฮะ
ช่วยมันไง ช่วยมัน
โอ้ช่วยมันโอ้โหคุณแม่
ตี
มีน้ำใจเหลือเกินนะ
ผมไม่อยากให้ใครเก็บไปกินไงให้มันกระจายไป นี่มาดูนี่ยิ่งกว่าเห็ดอีกนะ
อ้าวไหนมีอะไรฮะ
ฮะ
ไปดูไหนคุณมีอะไรจะโชว์อีกแล้ว
มวลมนุษยชาติเนี่ยเราจะอยู่ได้ด้วยสิ่งพวกนี้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เราต้องกินข้าวกินอะไร เราเน้นถึงคาร์โบไฮเดรต ซึ่งมีในไหนบ้าง
อ้าว
รู้ป่ะ
คาร์โบไฮเดรตก็เราก็นึกถึงข้าวสิโอ้โหคุณ
อาหาร 5หมู่อะหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่
ว่าหมดตอนนี้
5มีอะไรบ้าง
มัน โอ้ยคุณนี่เอาเล่นผมงงเลยเนี่ยว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่หมู่ไหนเนี่ย
ครับคาร์โบไฮเดรต ฮะ หมู่2ก็มีหมู่5ก็มี
มีทุกหมู่นะโอ้ยคุณเนี่ย
ไม่ใช่หมู่อาหาร
โอ้ละ
ห่วงโซ่อาหารแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ปลูกข้าวไม่ได้เราไม่มีอะไรกินนะ แล้วปีนี้สังเกตดูไหมว่าบ้านเมืองเรามันร้อนผิดปกติ
จริงป่ะ ใช่
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนอะไรเนี่ย มัน เขาเรียกอะไร
จะปลูกข้าวได้กินหรือเปล่า
ปลูกข้าวจะได้กินไหมจะอะไรไหมเพราะ
เพราะ
ร้อนไหม
โอ้โหมันร้อนมากๆพี่ป๋อง
เรา เกิดมาเป็นคนเคยเจอ53ไหม
โอ้โหผมไอ้35 36เนี่ยผมก็แย่แล้ว
นี่53
สัตหีบเคยถึง53เนาะ
สุดยอดมากเลยแต่เราดีใจว่าเราเมื่อกี้ผมเดินผ่านตรงนู้นผมเจอสิ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าบางคน ที่เขาเป็นบ้านนอกคอกนาอย่างท่านน่ะ ก็ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นไง
คุณว่าคุณตื่นเต้นว่างั้นเถอะมีอะไรตื่นเต้น
เฮ้ยเนี่ยต้นไอ้พวกเนี้ย กี่ปี
อันนี้
ประมาณ20ปี
ประมาณนะอยู่ในช่วงของ15 ถึง 20 ปี
แล้วแต่มันมี ไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเห็ดเป็นอะไร
อืม
มันขึ้นมาได้ยังไงผมไม่รู้นะ
อ้าวไหนไหนไปดูมันเป็น
ไป
ตามเฮียป๋องไปจะมีอะไรพิเศษ คนนี่ก็มีอะไรแปลกๆอ้าว
เนี่ยมะกอกเนี่ย เขาเตรียมไว้ปลูก
อ๋อมะกอก
อันนี้ไม่ใช่
มาอ้าวแม่ ไอ้นะ มีอะไรอีกเนาะคนนี้
นี่ วู้ โอ้
คุณจะตื่นเต้นเกินไปแล้วก็ต้นไม้ธรรมดา
นี่ นี่
ไหน
เห็นป่ะ นี่
อ้าว
รอบต้นเลย
ไหนรอบต้นอะไรอะไรก็ใบม่วงๆอะไรนะ
นี่ นี่มาดูนี่
อืม โอ้โห
ไม่รู้มันขึ้นเองหรือใครเอามาปลูกอุ้ย มันมีเถาของมันนี่หว่า
แถวเก่าของมัน
เอาเลย
แหมคุณก็ตื่นเต้นนี่อันนี้ผมปลูกเอง
เอาเลย
นี่ไอ้มันเนี่ย
มันอะไร
มันเลือดนกแต่ไม่ใช่นกเมียคุณนะไม่เกี่ยวนะ
เอาเลย เลือดมันเลยนี่
<laughs> มันเลือดนกหรือบางที่ก็เรียกว่ามันเลือดหมูนะหรือมันม่วงๆอ่ะนะ
อ๋อ มันมือเสือ
มันมือหมีอะไรก็ไม่รู้
บ้านผมเรียกมันมือเสือ
เอาเหรอ
มันกิน สำหรับพวกปากดีกินไม่ได้มันจะคันปาก
เอาเอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
กินดิบไม่ได้ให้กินสุก
<laughs> โอเคมัน
บอกไว้
มันมียางมันมียาง
อันตรายนะ
เพราะนั้นอยากกินดิบใช่ไหม เออโอ้ย
เขาเข้าใจใช่ไหมที่ผมพูดเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เป็นหัวข้อคลิปเลยได้เลยนะเนี่ย
<laughs> เออ
วันนี้เฮียป๋องมาดู อันตรายจากพวกเนี้ย
อืม
กินดิบไม่ได้นะ
กินดิบไม่ได้ต้องกินสุก
วิธีการให้ทำให้สุกมันก็มีหลายวิธีไปต้มไปนึ่งไปเผาไปอะไรได้หมดเลย
อืมต้องกินสุกนะ
แล้วพวกนี้พอมัน ที่ไล่ผมนะ
อ่า
ไม่รู้ว่าใครให้ผมไปนะ
อ้าว <laughs> คนน้าเล็กอีกนั่นแหละ
สับเป็นมันแก้วเลย
เออ เออ
สับเป็นมะม่วงเลย
เออ
ก็ไปโยนโยนไว้โอ้โหบัตเตอร์โท มันขึ้นเนี่ยเถามันขึ้นไปนะ
เออขึ้นตามต้นไม้นะ
แล้วมันก็มีลูก
ลุงหัวอากาศเขาเรียกว่าหัวอากาศอืม
เอาเหรอ
เขาเรียกว่าหัวอากาศแต่ถ้าเกิดว่า
มันก็หัวมันนี่
เออก็นั่นแหละหัวมันเป็นหัวอากาศของ
หัวอากาศมันจะไป มีลูกได้ไง
<laughs> หัวอากาศของมัน เป็น
งั้นคุณพูดให้จบดิ
เออเออ
ภาษาไทยคุณนะให้เคลียร์
อืมอืมอืม
เนี่ยมันก็หล่นลงมาอะไรเนี่ยกระจาย้
โอ
แต่เขาตัดไปแล้วเพราะเขาเจ๊ตัดหญ้าอยู่นะ
ใช่ใช่
มันก็กระจายไปทั่วแหละ
อันนี้คือมัน คือว่าเราตั้งใจว่าจะเก็บอนุรักษ์สายพันธุ์พวกนี้เอาไว้ จะหาที่ปลูกนะแล้วก็ไม่มีที่ปลูกเพราะเอาก็เลยเอามาปลูกในสวนป่า
มันใหญ่ๆเนี่ยมันหลายโลเลยนะ
โอ้ใช่
แต่หัวมันแค่เนี้ย
เออ
นิดๆหน่อยๆแต่หัวบนนะหัวอากาศนะ
เออ
หัวล่างนี่ของผมปีที่แล้วขุดมาจะ5 โล
โอ้โหที่ว่าเอาไปทำบุญนั่นเหรอ อืม
แล้วขวานไอ้ที่เน่าที่อะไรก็มีมันหลายอย่างอะเราเก็บไม่ทันไง
อืม อืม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 
แล้วช่วงนั้นมันก็งามงามงามโอ้โหแล้วเหนียวอร่อย
อืมนั่นแหละงู
ซุย
เนี่ย เนาะ
เนี่ย
มันก็
อย่าไปเหยียบนะนี่ก็มีนะ
เอ้าเฮ้ยมัน
มีเต็มหมดเลยนะ
หัวมัน
เนี่ยผมว่ามันโดนตัดไปบ้างแหละที่จริงไอ้หัวเหอมันก็จะขึ้น
ไม่ก็มีบางส่วนที่ผมจับแล้วโยนเหวี่ยงเข้าป่าอีกนะ
เอาเหรอ
ที่มี
เป็นลูกๆกันนะ
ที่เป็นเรื่องหัวอากาศเนี่ยที่มันอย่างเงี้ยผมเหวี่ยงเข้าไปเพื่อ
นี่เถามันน่ะเนี่ยผมจำได้
เนี่ย มันไม่ได้มีมันไม่ได้ทำร้ายต้นไม้นะ
ปีนึงมันก็ตาย
ปีมันก็ตายเนี่ย
พอขาดฝนมันก็ตายแล้ว
ต้นไม้มันก็สูงขึ้นไปเรื่อย
ก่อนมันจะตายมันก็ออกหัว
เนี่ย
ผมพวกนี้แม่งเจ๋งอะนะ
เนี่ยคนสมัยก่อนที่เขาบอกว่าไอ
ต้องยอมรับ
เขาปลูกมันไว้ตามสวนตามริมรั้วริมสวนเนี่ยถึงแม้ว่า ฝนจะแล้งฝนจะอะไรข้าวจะไม่ได้กินแต่เขายังมีมันกิน
แล้วเขาไปทำอะไรกินบ้านคุณ
โอ้ ทำกินเหมือนเป็นเนี่ย นึ่งกินก็ได้นะหรือว่าทำแกงกินก็ได้แกงบวชหรือว่าทำเป็นขนมได้หมด
เนี่ยนึกถึงความดีของมันไว้นะ ขนาดไอ้นี่ไอ้มันมือเสือไม่ยังอยากมันเลือดนกเนี่ยมันอยากบวชเลย
อ้าวโห
แต่มันก็บวชได้แค่บวชมัน
<laughs> บวชมันโอ้ย
ไม่ได้บวชพระใจอะอยากจะบวชพระ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเราเป็นคนเราต้องเอาให้นี่มันเป็นปริศนาธรรมนะ
เอาเยี่ยง เอาเยี่ยงเอาอย่าง
มันมีความมันมันมีความเหนียวมันมีความอร่อย
อืม อืม
เราไปบวชอะ เช้าเอนเพนนอนดึกพักผ่อนดึกดูโทรทัศน์ซัดมาม่าอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
อย่าไปทำ
เออ
เอาให้เยี่ยงมันเนี่ย
เออ
ให้มีความอร่อยมีความเปรี้ยวความหวานความมัน
อืม
เนี่ยให้ดีอย่างเขาบ้าง
โอ้ คุณนี่มี
ขนาดมันยังอยากจะบวชได้ไปบวช
เจอมันคุณยังมีปริศนาธรรมเลยโอ้ยเฮียป๋องโอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีครับ